ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศดีๆเนาะค่ะอยู่ร้านทำเมซี่ชัยยะเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะตามต่อค่ะพี่น้องค่ะตามต่อเนาะค่ะสำหรับที่มาของ79ตรงๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะที่มาของ79ตรงๆค่ะพี่น้องค่ะก็ย้อนแม่ชีไสยาเพิ่นเน้นเนาะค่ะ ร่วมบุญเนาะค่ะงวดนี้นะคะมือสร้างมาติดกับเป็นเสาของเลขออกเนาะค่ะแต่ว่าแอดมินบ่ได้อยู่ท้ายทำรายการเนาะค่ะพี่น้องเนาะเนื่องจากข้ามไป ประเทศลาวค่ะพี่น้องค่ะข้ามไปประเทศลาว ค่ะที่ได้ร่วมบุญมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเจ็ดพญานาคเกตละ79 บาทเนาะค่ะก็ดีใจกับ FC แฟนช่องเด้อค่ะที่ เอาไปซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาผลแม่เขากำลังมาเบิ่งสร้างอยู่ ค่ะแม่จ๋าสาธุค่ะ
สาธุลูก
โอ้นะแม่เนาะดีใจน้ำ FC เนาะ
จ้าดีใจน้ำจ้า
ผู้ที่เพิ่นร่วมบุญ เจ็ดพญานาค
เจ็ดพญานาคมาเจ็ดปู่องค์ศรีสุโธเฮา
ค่ะ7และ79 บาทเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นก็ได้79ตรงๆเนาะค่ะก็ดีใจนำ FC แฟนช่องเนาะค่ะ วันนี้สำหรับผู้ที่เป็นเจ้าภาพเจ็ดยังทันนะคะพี่น้องเด้อช่วงนี้กำลังติดเจ็ดเนาะค่ะ
จ้ายัง จ้ากำลังจ้า
แล้วก็อีกอย่างหนึงก็โอ้อันที่สำคัญเนาะแม่เนาะ
จ้า
เจ้าภาพขี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะขี่กลางขี่ใหญ่นี่ขี่แห่งความมั่งคั่งขี่แห่ง ความมั่นคงมันมาแม่
จ้า
เพราะว่ามันเป็นจุดเด่นเลยได้บาทนี่ขี่หลังเพิ่น
จ้าขี่หลังเพิ่นจ้า
ก็ยังขาดเจ้าภาพเจ้าศรัทธาอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากร่วมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้า
ก็ดีใจน้ำผู้พี่เพิ่นนั่นโอ้ยเพิ่นคือนั่นแท้เนาะแม่เนาะ
จ้า
แอดแม่บ่ใครมีเงินแม่ขอบูชาเกศพญานาคแน่เกศจักบาท79 บาทเนาะแม่เนาะ
จ้า เก็บไป79 บาท ทางเพิ่นก็มาอันมือนั่นละมือวันที่2ลูกมาติดเกต แม่ก็ว่าติดเกตมือนี้บ่
วันที่17เนาะค่ะ
จ้า โอ้วันที่17จ้า
วันที่ 17ค่ะวันที่17ค่ะเพราะว่าแอดไปทอดผ้าป่าเนาะพระอาจารย์ลิ่นค่ะ
ลงมือ
อยู่ฝั่งลาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะบัดนี้แม่คะบัดนี้ทางเกตเท่านี้ยังเหลือ ขาดเจ้าภาพอีกหลายบ่แม่
จ้าขาดหลายอยู่ลูก
เพราะมันต้องใส่เบิดลำโตน
ทั้งเกตพ่อญาติแม่โยมทั้งเกตทั้งขี่หลังเพิ่นขี่หลังองค์ปู่เพิ่น
ค่ะ
ขี่หลังเพิ่นก็ยังขาดเจ้าภาพหลายอยู่จ้า
ค่ะ
ก็ยังหลายอยู่
ค่ะ
ผู้ใดติดขัดขัดติดติดขัดขัดของของค่าค่า มาเปะมาเลยจ้ามาเป็นเจ้าภาพ เกต แล้วก็ขี่หลังองค์ปู่เฮา
ค่ะ
จ้า บัดนี้ก็สิได้เรียนได้ลื่นได้ไหลไปแล้วดิเพิ่นก็สิค่อยลื่นค่อยไหลไปแล้วบัดนี้
คือว่าได้ข่าวว่าปู่เปิดให้เราแม่นบ่แม่
จ้า ปู่อันนี้พ่อเฮาเปิดให้แล้ว
ก็ย้อนเพิ่นว่า79 79แม่ก็เน้นอยู่เน้นว่าอัน
จ้า
ผู้ร่วมบุญ7เด้อลูกเด้อ 79 79อยู่เนาะ
จ้า ผู้ร่วมบุญมาเกตผู้ร่วมบุญเกต
ค่ะเน้น7อยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
บัดนี้ความยาวขององค์ปู่16เมตรก็ออกไปแล้ว
จ้า16 เมตร
61 ออก แม่จ๋าผู้ลางคนก็ไปโยมใส่อันสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะบ่ได้โยมใส่ 79เด้
จ้า จ้า
เพิ่นไปโยมใส่52 59แล้วก็07แล้วก็ ยังก็คือเลข3ตัวเฮา527เนาะแม่เนาะ
จ้า
อันนี้ก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็เสียใจนำผู้ที่บ่ถูก ผู้ที่บุญท่านได้ฮอดบุญท่านได้ถึงเนาะค่ะที่ร่วมบุญมา7พญานาค79บาท
จ้า จ้า
ผู้ลางคนแม่บ่มีเงินแอดอันขอเฮ็ด7เดียวได้บ่ก็เอาไปโลด779บัดนี้แม่
จ้า จ้า
7 <laughs> เดียว79บาทเพิ่นว่า7ละ
จ้า
79แม่
แม่นจ้ะ
เพิ่นก็เลยได้3ตัวตรงๆ20บาทว่าซั่นแม่ก็เอ้า20บาทก็ดีใจนำเด้ออีแม่
จ้า ดีใจนะเพิ่น
แม่นบ่ค่ะ
จ้า
นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะแอดที่โทรมาเพิ่นโทรมาเนาะค่ะอันความโชคดีของแต่ละคนมันบ่เท่ากันเนาะแม่เนาะ
จ้าบุญมาวาสนาของคนบ่เท่ากันลูก
ค่ะคือเพิ่นว่าแอด7พญานาค7เท่าไหร่แอดก็บอก7ละ79บาทเพิ่นเพิ่นไปซื้อ779หั่นนะแม่โอ้จะมันดวงเจ้าคักเนาะแต่ข่อยก็ยังบ่ได้ซื้ออยู่พี่น้อง
จ้า จ้า <laughs>
<laughs> เนาะ เนี่ยเนาะแม่เนาะบัดนี้เป็นจังได๋
จ้า
FC แฟนช่องมาพญานาคเข้าไปฮอดไสแล้วเนาะแม่จตุปัจจัยขาดเหลือหยังแน่
โอ้ยขาดยังขาดหลายอยู่ลูกเจ็ดกะยัง
ค่ะ
ไอ้ ยันกะยังดวงตาลูกดวงตาลูกแก้ว
ค่ะดวงตาลูกแก้วก็ยังเด้อค่ะพี่น้องเด้อโดยเฉพาะเจ้าภาพหลักเจ้าภาพใหญ่เฮาก็ยังขาดอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
กะยังขาดอยู่ลูก จ้า จ้า จ้า
ก็ถ้าปัจจัยมาฮอดมาถึงรับรองได้สั่งแน่นอนเนาะค่ะบ่ว่าสิมาทางแอดมิน
จ้า
Pron Pharoi แม่ชีไสยะเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ก่อนสิทำบุญหรือก่อนสิบูชาหยังเนาะค่ะก็โทรหาแม่ชีไสยะเฮาก่อนได้เนาะค่ะเพื่อความสบายใจของ
จ้า
FC แฟนช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็หลายๆท่านก็ถามต่างๆนานามาเนาะค่ะก็
จ้า
ฟังจากปากแม่เฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดติดผู้ใดขัดเนาะค่ะ คือเฮ็ดขี้หลังตอนนี้ก็ขาดเจ้าภาพอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อขี้แห่งความสำเร็จขี้แห่งความมั่งคั่งค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า
ขี้แห่งความสง่างามเนาะค่ะพี่น้องเนาะบัดสิงามก็สิงามขี้หลังนี่แหละค่ะพี่น้อง
จ้างามขี่หลังจ้าเพราะว่า อันม้วนอื่นก็งามคือกันแต่ว่า
ค่ะ
มองที่งามงามกว่าหมู่ที่สุดคือหลัง
สิเด่นเด้พอเรีย
หลังหยังมันเด่นเด่นหยังเด่นคนแน่มากก็มาเห็นหลังก่อนมาเห็นขี่ก่อนจ้า
มัน ขี้ เด่น
จ้าคนแน่มาแตะไกลญาติโยมแน่มาแตะไกลก็มาเห็นขี่หลังก่อนขอเรียนเชิญพ่อญาติแม่โยมเด้อมา
เนาะ ค่ะ
ไอ้เฮ็ด เฮ็ดขี้หลัง
ร่วมบุญเนาะ
ร่วมบุญทำขี้หลังกับเกต
ค่ะ
องค์ปู่เฮายังก็ยังมันบ่ทันพออยู่
เจ็ดละ 79 บาทผู้ฉลาดก็ซื้อ779จะแม่นฉลาดแห้งค่ะจะแม่นฉลาดกว่าแอดมินพรพันลุ
เจ็ดแล้วก็ 79ขี้ เดี๋ยวขี้หลังนี่เดี๋ยว
อืม
กลับประมาณเบิ่งแล้วแม่สินับให้ดอกให้สร้างเฮ็ดอีกก่อน
เออเออ
ให้สร้างติดไปเรื่อยๆ
เออก่อนสิเลขออกเนี่ยเนาะ
จ้าก่อนอันเพิ่นสิอันออกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวแม่สินับให้อยู่ดอก
บัดนี้ที่ออกไปแล้วนั่นพี่น้องคะพญานาคเก้าเศียรเนาะค่ะ
จ้า
เจ็ดละ79 บาทเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ออกไปแล้วเด้อค่ะเจ็ดละ79
จ้า
บาทนั่นออกไปแล้วเนาะค่ะความยาวขององค์ปู่16 เมตรก็ออก 61ไปแล้วเนาะค่ะความยาวบัดนี้เหลือ
จ้า เหลือ
ปู่
ขี่หลังจ้า
เหลือขี่หลังพี่น้องคะหรือว่าสิเหลือ เก้าเศียร
ความสูง
ความสูงเนาะค่ะพี่น้องเนาะเหลือความสูงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า จ้า
บัดนี้เฮาก็สิมาซื้อบ่ไปซื้อไกลดอกแม่เนาะก็สิมาอ้อมแอมตั้งแต่อยู่นำองค์ปู่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า จ้าเพราะว่าอันอีพ่อเพิ่นออกอันขนสมบัติขึ้นมาให้ลูกให้หลานเพิ่นเด้
เอ้า เพิ่น โอ้ว่าเพิ่นเปิด
ไผมาซอยเฮ็ดซอยสร้างเพิ่นเปิดอันคุ้มทรัพย์ให้แล้ว
ค่ะ
เพิ่นเปิดให้แล้ว
โอ้ให้ว่าคุณอันขนาดคุณแม่บ่เคยถือเลขจักเทื่ออันมีเงินอยู่79
จ้า
บาทพี่น้องค่ะโทรมาขอโอนมา79
จ้า
บาทเพิ่นไปเอาว่าแอดว่าเจ็ดละ79เพิ่นไปเอา779ใส่โอ้จะมันเจ้าพิลึกพิลืมกว่าหมู่แท้เนาะ
จ้า คนมีบุญก็จังซั่นล่ะลูก
<laughs> เนาะแม่เนาะ
บุญมาฮอดจ้า
ค่ะบุญมาฮอดเฮ็ดจังได๋ก็ถึก
ผู้บุญบ่ทันฮอดก็ใจเย็นๆวิบากกรรมเฮายังหลายผู้ลางคนก็โทรมาต่อว่าแม่เฮิงมันได้อันมันสิฮอดบุญสิฮอดเพราะว่าเฒ่าแล้วบ่ว่าแต่เฒ่าละ
ค่ะ เออ อ่า
แม่ก็เลยว่าเนาะบ่ว่าแต่เฒ่า
คันมันบ่ฮอด
มัน บ่ทันฮอดก็สิเฮ็ดจังไดเนาะมันฝืนแนวอื่นฝืนได้ลูก
อ่าก็ ฝืนฟ้าฝืนพรหมลิขิตเนาะค่ะ
ฝืน ลิขิตฝืนชะตากรรมฝืนของเฮาฝืนไปบ่ได้ลูก
ผู้ที่บูชาแผ่นทองหนุนดวงเปิดโชคเปิดทรัพย์เนาะแม่เนาะ
จ้า
กะแม่ก็สวดยัดสวดอัดให้เต็มที่ค่ะพี่น้องค่ะกะ
จ้าสวดให้ทุกคืนจ้า
ใจเย็นๆนะคะพี่น้องเด้อผู้วิบากกรรมบ่หลาย
จ้าผู้วิบากกรรมบ่หลายก็เห็นไว้จ้า
ก็สิหนุนสิส่งเร็ว กับผู้อันบูชาสามก้อนเสาเศรษฐีไปถึกมาแล้ว3 งวด4 งวดนั่นก็ดีใจนำเพิ่นเนาะแม่เนาะสามก้อนเสาเด้อค่ะพี่น้องเด้อบางที่เพิ่นก็สิอาศัยจับคำเว้าแม่เพิ่นนำแน่เนาะค่ะคือจังนกมาฮ้องก่อนเลขออกหันเมื่อนั้นแอดสัมภาษณ์ที่
จ้าจ้าสาธุจ้า จ้า
FC อั่น ใจดีมาที่ว่าสิไปต่างประเทศหั่นเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
นกมาฮ้องสนั่นหวั่นไหวเกตเกตเจ็ดเจ็ดอยู่เกตเก้า
<laughs>
<laughs> เนาะค่ะออกพญานกฮ้องค่ะพี่น้องค่ะอีกเนาะค่ะแอดก็บ่ได้
จ้า มื้อเช้านี่ก็ฮ้องอะไรลูก
โอ้ฮ้องต้องงวดเลยบ่แม่
จ้าแม่อันเฮ็ดอันแม่อันทำความสะอาดแล้วทำอยู่โอสลาอยู่
ค่ะ อ่า
ฮ้องคือแมวฮ้องนี่
ๆค่ะ
ที่แรกฮ้องคือแมวฮ้องนี่
อืม
อ้าว อ้าว
อืม
แอะแบะ
อ๋อ
อ้าวแบะแบะ
เห็นบ่
เล่าบ่มัน
โอ้ โอ้ยังแม่มื้ออื่น
บ่
ก็เอาไว้รุ่นได้บ่ยากค่ะเพราะว่า98 99 99 88 98ก็ยับใส่กันเอาเนาะมันมีสองตัวเท่านี้แหละเนาะให้เพิ่นจับใส่เอาบางเทื่อเพิ่นจับแม่นก็เฮาได้แม่
จ้า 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 แม่นผู้มีบุญผู้มีบุญเพิ่น
FC นี่เพิ่นเก่งเพิ่นเก่งก็เฮาดิ
จ้า
คือจังเพิ่นโทรมาถามแอดแม่บ่มีเงินอยากเฮ็ดเจ็ดพญานาคเจ็ดเท่าใดแอดเจ็ดละ79เพิ่นก็ไปซื้อ779โอ้ยแอดละอันซ่อนเพิ่นแห้งค่ะพี่
คนมีบุญก็แนวน่ะลูก
ขนาดเพิ่นถามเพิ่นบ่มีเงิน
ว่าไปเท่านั้นก็ถูกซ้ำ
แม่นเพิ่นบ่เอาเลยได้เลขอื่น
<chuckles> จ้า
เพราะว่าเพิ่นหนักแน่นนะถือว่าเป็นคนหนักแน่นเนาะ
จ้า จ้า
มื้อนี้ก็เสียใจนำ FC ที่บ่ถูกก็อย่าฟ้าวท้อฟ้าวถอย
จ้าบ่เป็นหยังเอาใหม่
กู้คืนงวดนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะกู้
จ้าตราบใดเพิ่นยังขายอยู่
นะเพิ่นยังออกเพิ่นยังหมุนอยู่เนาะ
<chuckles> เพิ่นยังออกบ่เซาอยู่จ้าเพิ่นยังหมุนบ่เซาอยู่
กองฉ ค่ะเอาก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาบุญกับ
จ้า
FC ที่กำลังสิซื้อปลาหมึกแห้งส่งมาให้แม่ซี่ก็ดี
จ้า ผู้ส่งมาแล้วก็ดี
ผ้าห่มน่วมอาสนะอิหยังต่างๆนานาคุณแม่สายทองเนาะค่ะกับคนอื่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ได้รับเลยเด้อคุณแม่เด้อค่ะ
จ้า จ้า
จตุปัจจัยก็ได้มอบให้แมุ่ซี่เลยเด้อค่ะคุณแม่สายทองไทยกมลเนาะค่ะได้มอบให้แม่ซี่แล้วก็เพิ่นก็
สาธ จ้าสาธุ
บ่ค่อยใส่ดอกค่ะแม่ซี่ก็ได้มันโอนมาใส่ส่วนโตเพิ่นก็เอามาซอยแอดปั้นองค์ปู่มาเสริมเจ็ดมาซื้อปูนซื้อทรายคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะแม่นโอนให้เพิ่นใส่ส่วนโตเพิ่นก็ พยายามที่จะให้องค์ปู่แล้วสิได้เอาองค์ย่ามาเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะเพิ่นก็เอาลูกเอาไปแม่ตืมน้ำแน่นี่แม่เราก็อยากได้บุญเด้พี่น้องค่ะแม่เราก็บ่อยากตกสะพานบุญคือกันเนาะบุญนี่บ่มีไผปั่นแจกเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาเฮ็ดเฮาก็อันใดเนาะค่ะบ่คือจังกินข้าวนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเฮากินเฮาก็อิ่มบ่หารไปอิ่มท้องเขานั่นผู้บ่กินเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแม่นละ79บาทซัดใส่ได้20บาทซัด3ตัวตรงๆเนาะแม่เนาะ
จ้า <chuckles> จ้า
เอาก็ดีใจนำเด้อค่ะ
จ้า
มื้อนี้ก็ สำหรับเจ้าภาพดวงตาเนาะแม่เนาะดวงตาก็ยังขาดอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อขาดอยู่3คู่เนาะค่ะตอนนี้เนาะแม่เนาะเจ้าภาพดวงตาขาด3คู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อแล้วก็เจ้าภาพลูกแก้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็หัวใจพญานาคเด้อค่ะพี่น้องเด้อจุดสำคัญเลยเด้
จ้า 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 จ้าเออหัวใจนี่บ่ทันมีแล้วเนาะลูก
หัวใจพญานาคนี่ยังบ่มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะค่ะพี่น้องเนาะหัวใจพญานาคขององค์ปู่ศรีสุโธเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้า จ้า
หั่นละเพราะฉะนั้นก็ผู้ลางคนก็สิคอมเมนต์มาด่าล่ะเนี่ยโอ้ยจักเลขถูกอยู่ไสจังสั่นจังซี่เด้อบัดนี้แอดจะไปฟังจากปากผู้ที่เพิ่นโชคเพิ่นหมานเนาะ
จ้า
ก็คือพี่น้องค่ะแต่ว่าโตเฮาไปเอาอยู่ผาขาวน่ะมันบ่เข้าดอกค่ะพี่น้องมันมาเข้าตรงที่ เจ็ดพญานาคเนาะ
จ้า
แม่เพิ่นก็เน้นว่า79เด้อลูกเด้อ7น่ะ79เด้อเนาะค่ะบางเทื่อมันก็ปิดกระบังเนาะแม่เนาะค่ะเอาจังได๋ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะผู้ที่บ่ถูกเด้อค่ะพี่น้องป้องปายค่ะ
จ้า
แล้วก็ขออนุโมทนาผู้ที่ส่งผ้าห่มก็ดีกาแฟก็ดีเนาะค่ะคุณแม่ที่อยู่
แก้วบองแก้วหยังแม่นเบิดลูก
แก้วบองแก้วหยังเด้อค่ะพี่น้องเด้อสิ
<chuckles> จ้า
เอาเอ้ยน้ำก็ดีบ่เอ้ยน้ำก็ดีเนาะบ่ว่าคุณแม่สายทองหรือว่า FC แฟนช่องหลายๆท่านเนาะค่ะ
จ้าเอ้ย จ้า
ขอยกขึ้นเหนือหัวเหนือเกล้าเบิดเปเลอกับแม่นเอฟซี Pon Paroi นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมีแต่นางฟ้านางสวรรค์เนาะค่ะ จุๆนะคะผู้สีดามาเอาไว้ก่อนเนาะมันสิย้อนไปหาเจ้าของเนาะค่ะเพราะว่าแอดมีเคล็ดลับดีๆเนาะค่ะ
จ้า
ผู้ที่ให้ผู้ที่ด่ามาเนาะค่ะมันสิย้อนกลับไปหาตัวท่านเองเนาะค่ะเพราะว่าแอด มีเคล็ดลับดีๆอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะที่ว่าย้อนกลับไปหาผู้ใดเว้าอันใดได้อันนั้นเนาะค่ะผู้ใดเว้าดีได้ดีผู้ใดเว้าขี้ร้ายมันสิย้อนกลับหาเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแอดมิน Pon Paroi เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่ได้ส่ง ข้าวสารอาหารแห้งก็ดีเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นปลาหมึกมาปิ้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะใส่จังหันก็ดีเนาะค่ะแม่ชีเพิ่นไปบิณฑบาตกินบ่ได้คือพระเด้อค่ะพี่น้องเด้อบิณฑบาตสันบ่ได้คือพระเพราะฉะนั้นก็ล้วนแล้วมาจาก FC แฟนช่องน้ำใจเบิดเปิดเลอเนาะแม่เนาะ
จ้าคุณโยมอันสนิทอยู่คุณโยมแม่สนิทอยู่ผุ่นฮ่องกงผุ่นเพิ่นก็ยังส่งปลาหมึกมาให้ลูก
โอ้ค่ะสาธุเด้อคุณแม่สนิทเนาะค่ะคุณแม่สนิทเด้อค่ะเพิ่นเบิ่งทุกคลิปเด้อนี่ค่ะ
เบิ่งทุกคลิปจ้า
ค่ะคุณแม่สนิทก็ขอบคุณเด้อที่ให้ลูกให้หลานมาคอยซอยอันบ่ว่าสิเป็นเจ้าภาพดวงตาเนาะค่ะเจ้าภาพต่างๆนานาขององค์ปู่ศรีสุโธเนาะค่ะความคืบหน้าเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็ให้บาทหนึ่งสลึงใดที่ได้ท่านมากับองค์ปู่หรือว่าทำบุญมานำองค์ปู่ให้ย้อนกลับไปหาพ่อแม่พี่น้องร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณเนาะแม่เนาะ วันนี้ก็สิขอพรฝากอันอย่าลืมยังก็9988เด้อค่ะพี่น้องเด้อจับใส่กันเด้อล่ะอย่าไปแยกไผแยกมันอีกแล้วก็บ่ถืออีกก็สิยากอีกเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาเลขเล่านำไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า
สำหรับขี่หลังเนาะค่ะผู้ใดอยากมีความมั่งคั่งสง่างามเนาะค่ะ โดดเด่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะโดดเด่นในหน้าที่การงานการเงินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าแม่เฮานี่ถนัดแต่สวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อเรื่องเว้าต้องแอดมิน Pon Paroi เนาะค่ะเอาฟังแม่เว้าจักบาทแน่บัดนี้เดี๋ยวเขาเจ้าสิจม
สาธุขอให้เจริญเจริญเด้อคุณโยมเจริญในหน้าที่การงานเจริญในการเงินการทองเจริญถึงทางโลกเจริญถึงทางธรรมเด้อพ่อญาติแม่โยมสาธุ
สาธุ
ต่อเงิน
โอ้ตั้งแต่ได้ต่อเงินต่อ
ต่อเงินมานั่นได้สามโตตรงเลย863
โอ้แต่พัดได้ต่อเงินไปเนาะแม่เนาะ
จ้าแล้วบาดนี้พอบาดนี้รอบที่สองมาเอาน้องแมวเด้
ค่ะ ค่ะ
เอาพอเอาน้องแมวมาก็มาได้ โต๊ดอัน902
ค่ะโอ้
มันก็บ่ออกตรงๆให้เนาะมันไปออกไอ้09แหม
ค่ะ
ก็ได้02มันอีก
ค่ะ
แล้ววันนี้ เราก็เลยว่ามางวันนี้สิเอาอันข้าวสารกับแผ่นทอง
ค่ะค่ะ โอ้
ก็เลยว่าอยากโอนทางพี่เลยแต่ว่าอยากรบกวนเขาอยู่บ้านนะ
ค่ะโอ้ได้ค่ะแม่สาธุสาธุค่ะ
จ้าเพราะว่าโอนเขาโอนไปทางคุณแล้วเขาก็
อืม
เฮาก็ได้โอนทางพี่ไปให้เพิ่นอีกคือเก่านะก็เลยว่าสู่โอ้นตรงไปเลยดีกว่า
โอ ค่ะค่ะมันก็เหมือนกับว่าสองอันนั้นเนาะค่ะงวดนี้ให้ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อคุณแม่เด้อค่ะมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างองค์ปู่แม่
อ่า จ้ะ สาธุ สาธุสิสร้างให้แล้วจนซอยจนหมดพุ่นละ
ค่ะจากไสก็ค่ะแม่สวีเดนเนาะเนาะแม่เนาะแม่นบ่ค่ะ
จนแล้วพุ่นละ จ้ะแม่อยู่สวีเดนจ้ะ
ค่ะจากสวีเดนค่ะขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อ
จ้ะ สาธุไปว่าเราไปรอบนี้สิไปหาอยู่ดอกไปวังนึงเงินมันยากหลายอันหลายแนวที่จริงติดตามมาโดนเลยเด้นี่ติดตามมาตั้งแต่ตอกหลอกอีหยังพุ่นเด้
ค่ะ โอ้แต่ทำมาจอบคุณเลย
ตั้งแต่ทำ
ค่ะค่ะโอ้ขอบคุณหลาย
นั่นล่ะมาจอก จ้ะ
ๆจ้ะขอบคุณหลายๆแม่
ตามมาตลอด
ค่ะค่ะ
จ้ะ
อ้าวขอบคุณแม่เดี๋ยวลูกส่งให้แม่ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า จ้าจ้าสาธุไปเดินทางปลอดภัย
ค่ะสาธุคือกันแม่สาธุ
แต่ตัวดีเราอุดส่งมาเลย เออ
ค่ะค่ะได้เลยค่ะแม่ได้เดี๋ยวได้ยอดผ้าป่าที่แน่นอนแล้วเดี๋ยวลูกส่งให้เด้อ
โอเคจ้าจ้าจ้า
จ้าสาธุค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ